การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาคการเกษตร เนื่องจากผลผลิตล้นตลาด แหล่งรับซื้อหลายแห่งหยุดบริการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ได้เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว และประชาสัมพันธ์เพิ่มช่องทางการจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา พันเอกมงกุฎแก้วพรหม รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร ได้ประชาสัมพันธ์และรับซื้อสินค้าทางการเกษตร ได้แก่มังคุดจากจังหวัดจันทบุรี เพื่อจำหน่ายให้กับหน่วยงานราชการและประชาชนในพื้นที่ ณ บริเวณหน้าหอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร จำนวนกว่า สองพัน กิโลกรัมโดยหน่วยทหารในพื้นที่จากกรมทหารราบที่ สิบหก และสัสดีจังหวัด ได้สนับสนุนรถยนต์บรรทุกขนาดกลางและขนาดเล็ก พร้อมกำลังพลในการขนถ่ายสินค้า พร้อมทั้งรับซื้อมังคุดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่กำลังพล ครอบครัวและทหารกองประจำการในการประกอบเลี้ยงสำหรับพื้นที่จังหวัดยโสธรยังไม่พบว่าสินค้าทางการเกษตรหรือการประมงที่ล้นตลาดแต่อย่างใด ในการนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรได้ทำการประชาสัมพันธ์เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าแก่ส่วนราชการในจังหวัดและประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งสนับสนุนและร่วมมือกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพื่อรับซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่องไทยช่วยไทย เพราะคนไทยไม่ทิ้งกัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร รายงาน